มา กินมาล่ากับเพื่อนค่ะร้านนี้ค่ะ Go go go
出发喽！
<laughs> วันนี้ Meow Meow ใส่เสื้อ หนึ่งสองถึงตรงนี้
ขึ้นตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ เห็นทุกคนใส่เสื้อใส่ชั้นหนึ่งชั้นเดียวใครดูใครดู น่าอร่อยอ่ะ น้ำมาหอมตัวนี้คือร้อยมาก好喝一点点ว้าวน่ากินมาก เนื้อวัวกับพริก ตรงเหรอไม่แน่ใจ好喝เผ็ดๆเค็มๆปลาท่องโก อร่อยมากทุกคนถ้ามากินหม่าล่าก็ต้องสั่งอันนี้นะเรียกว่า油条糍粑อันนี้ไม่ใช่ปลาท่องโก ธรรมดานะข้างในมีอะไรแบบนุ่มๆอ่ะ อร่อยมาก อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าภาษาจีนเรียกว่าก้งไช่ อร่อยมากกรอบๆ อันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านฝรั่ง好烫好烫空心菜
好吃，好吃。
ถึงบ้านแล้วค่ะวันนี้ไม่อยากไปข้างนอกให้ไทย ค่ารถเท่าไหร่12 กิโล ประมาณ115 บาทถูกมาก 当你的眼睛眯着笑，当你喝可乐，当你傻。